เมื่อครั้งอดีตกาล พม่ายกทัพมารบกับไทย สมเด็จพระเจ้าตากสิน ได้นำทหารขับไล่ต่อสู้กับกองทัพของพม่าไปจนถึงเมืองตากด้วยความคึกคะนองและเป็นคืนเดือนมืด เหล่าผู้คนทหารต่างต่อสู้กันอย่างชนิดไม่ลืมหูลืมตาเพื่อต้องการที่จะเป็นฝ่ายชนะ ทำให้สมเด็จพระเจ้าตากสิน และกองทหารทั้งหลายเกิดพลัดหลงกันอย่างไม่รู้ตัว เราทหารพม่าต้องการจับพระเจ้าตากสินเป็นๆเพื่อที่จะได้ของรางวัล จึงได้วางแผนสะกดรอยตามไป โดยที่พระองค์ไม่รู้ตัว และทหารพม่าเองก็กลัวว่าจะเป็นกลอุบายเช่นกัน จึงอยากแน่ใจว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมาเพียงพระองค์เดียว ทางด้านทหารไทยก็เริ่มออกติดตามตัวของสมเด็จพระเจ้าตากสินเช่นกัน หลังจากที่รู้ตัวว่าได้พลัดหลงกับพระองค์ ซึ่งก็ได้ตามหาอยู่นานมากโดยความเป็นห่วงพระองค์ ทันใดนั้นเองก็ได้มีเสียงม้าร้องเสียงดังเหมือนกับฟ้าผ่าดังกังวานลั่นป่าทุ่งนี้ จึงทำให้ทหารทั้งหมด รีบไปตามเสียงที่ม้าร้องทันทีอย่างรวดเร็ว ในขณะที่วิ่งไปนั้นก็ได้มีสิ่งที่เป็นอัศจรรย์ แสงสว่างที่เป็นลูกพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างสวยงาม เมื่อทหารไปถึงจุดหมายก็ต้องตะลึงกับภาพข้างหน้าของพวกเขา เป็นภาพของสมเด็จพระเจ้าตากสินประทับอยู่บนหลังม้ากลางลานหินใหญ่ มีแสงทิพย์สว่างจ้าไปทั่วพระวรกาย รอบๆบริเวณก็สว่างไสวไปทั่ว เหมือนเป็นเวลากลางวัน ทั้งๆที่ยังมืดอยู่ และเหล่าทหารพม่าที่รายล้อมพระองค์ก็กำลังหมอบราบให้แก่พระเจ้าตากสิน โดยวางศัสตราวุธไว้เบื้องหน้า ในขณะที่ทหารไทย ไปพบกับความอัศจรรย์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินนั้นก็เป็นเวลาที่ฟ้าใกล้สางแล้วตะวันกำลังจะขึ้นมา ทำให้สถานที่แห่งนี้ได้ชื่อว่า บ้านลานฟ้าสาง ซึ่งอยู่ใกล้กับอุทยานแห่งชาติลานสาง และยังคงมีรอยเท้าของม้าสมเด็จพระเจ้าตากสินย่ำอยู่บนลานหิน ปรากฏอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับเรื่องลานฟ้าสาง ในวันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางกระผม ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ